เมื่อไหร่และทำไมที่เราควรเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ เราควรเปลี่ยนที่ระยะ 40,000 กิโลเมตรแรก หลังจากนั้นนะคะก็ควรเปลี่ยนทุกๆ 20,000 กิโลเมตร หรือว่าทุกๆ 1 ปีค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานเกรดของน้ำมันเกียร์และวิธีการเปลี่ยนถ่ายด้วยค่ะ ระบบเกียร์รถยนต์ในบ้านเรานะคะ มีด้วยกันอยู่ 2 ประเภทหลักๆ ค่ะ คือ 1 นะคะ ระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ Step Automatic หรือว่า Torque Converter จะทำงานโดยการใช้กังหันส่งผ่านของเหลวหรือว่าน้ำมันเกียร์นั่นเองค่ะ โดยปลายด้านหนึ่งของกังหันนะคะ จะเชื่อมต่อกับเครื่องยนต์ตรงเพลาข้อเหวี่ยง ส่วนอีกด้านของกังหันค่ะ จะติดกับห้องเกียร์ โดยแรงที่ส่งผ่านห้องเกียร์นะคะ จะถูกจัดเรียงไปที่ชุดเฟืองค่ะ โดยใช้แรงดันไฮดรอลิก รับสัญญาณมาจากคันเร่งในการเปลี่ยนจังหวะเกียร์ และความเร็วของรอบรถค่ะ จะถูกส่งมาที่ระบบไฮดรอลิกของระบบ Torque Converter ค่ะ และ 2 ระบบเกียร์แบบอัตราทดต่อเนื่อง Continuously Variable Transmission หรือว่า CVT ค่ะ เป็นระบบเกียร์ที่ขับเคลื่อนด้วยการหมุนพูเล่สายพานที่บีบเข้าหากัน 2 ชุด มีการเชื่อมต่อกันด้วยสายพานทำให้เปลี่ยนอัตราทดได้อย่างต่อเนื่อง ไร้รอยต่อ ค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป ช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง มีความซับซ้อนน้อย น้ำหนักเบา และห้องเกียร์มีขนาดเล็กค่ะ ทั้ง 2 ระบบนี้นะคะ มีการทำงานที่แตกต่างกัน ดังนั้นนะคะ น้ำมันเกียร์เนี่ยจึงต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับเกียร์ในแต่ละประเภท หากไม่มั่นใจนะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้จากคู่มือรถของคุณค่ะ